คุณผู้ชมครับจากการชี้แจงของรองผู้ว่าสตงเกี่ยวกับสาเหตุเหตุการณ์ตึกถล่มทั้งหมดท่านก็ยืนยันกับคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรนะครับว่า ไม่ใช่การฮั้วประมูลและก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าจีนเนี่ยมีส่วนร่วมกับการก่อสร้างในครั้งนี้เพราะอิตาเลียนไทยเนี่ยเป็นคนออกหน้าคำชี้แจงดังกล่าวของรองผู้ว่าสตงนั้นจะมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนฟังดูมันก็ดูแปลกๆคุณผู้ชมจำภาพนี้ได้ไหมครับ นี่ฮะ อันนี้ตอนที่สร้างตึกจีนเขาขึ้นป้ายเลยนะครับ แล้วเขาเขาก็ทำคลิปเนี่ยนะ เอ่อเป่าประกาศด้วยความภาคภูมิใจว่าได้รับงานของสตงนี่ฮะ นี่ครับดูอีกภาพนะครับนี่ เขาไม่ได้ถ่ายเล่นๆนะครับเขาถ่ายโชว์ แล้วก็ขึ้นโซเชียลเอาไปแสดงผ่านสื่อต่างๆนานามีคลิปวิดีโอด้วย ตอนที่เขาก่อสร้าง เห็นไหมครับว่าเขาภาคภูมิใจเขานำเสนอแล้วอยู่ๆระดับรองผู้ว่าสตงบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเอ๊ดูแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นคำแก้ตัวหรือเปล่าล่ะครับนะดูแปลกๆนะครับท่านเป็นเจ้าของบ้านท่านบอกว่าท่านตรวจสอบอย่างดีท่านก็ต้องเคยเห็นสิครับแล้ววันนี้ท่านมาบอกว่าท่านไม่รู้เนี่ยมันก็ฟังดูแปลกๆมันจะจับโป๊ะเอานะครับ นะเพราะว่าระดับสตงเนี่ยเวลา ดี เอ็น เอ ของพวกท่านเนี่ยไปตรวจสอบหน่วยงานอื่น อย่างไปตรวจสอบกรมราชทัณฑ์ตรวจขนาดของพริกขี้หนูอ่ะ ตรวจสอบครูเนี่ยเป็นที่ล่ำลือกล่าวขานกันทั่วประเทศ ตรวจสอบหมอเนี่ยเรื่องของการผ่าชันสูตรเนี่ยถามหมอถึงขนาดที่ว่าเขารู้ได้ยังไงว่าคนนั้นเสียชีวิตไปแล้วคุณผู้ชมครับแปลกๆไหม ผมว่ามันแปลกๆนะฮะท่าทีของรองผู้ว่าสตงคือถ้ามาชี้แจงเรื่องที่มันไม่สมเหตุสมผลจากหลักฐานที่ปรากฏเนี่ยคนมันจะสงสัยไปเป็นอย่างอื่นนะครับว่าท่านพยายามที่จะให้ข้อมูลแบบไหนกันแน่ตอนนี้อย่าเรียกว่าแมลงวันบินผ่านคนก็ด่าเลยครับมันไม่ใช่ด่าหรอกครับเขาตรวจสอบมันเป็นเงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนมันเป็นความเสียหายของประเทศชาติบ้านเมือง มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของท่านมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของประชาชนมันเป็นเรื่องของส่วนรวมมันเป็นเรื่องของประเทศชาติก็ถูกแล้วที่เขาจะวิพากษ์วิจารณ์เกิดมาท้องพ่อท้องแม่ชาตินี้นะครับจะไม่เคยมีตึกในประเทศไทยถล่มแบบตึกสตงเนี่ยจะให้นิ่งเฉยจะให้เงียบปากเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับเช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้าขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับจิ้นส้มชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ สุดยอดนะครับทำมาสามปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับหนึ่งชุดนี่จะมีสิบชิ้นนะสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับสองเม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามา อืมอร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละร้อยห้าสิบ อืมอืม อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ อืม สนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับอ่าเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนูสองเม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ อืม นี่กับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง สิบชิ้นอ่ะ นะเงิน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  ร้อยห้าสิบบาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมากอืม แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูให้ดูให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ อืมเห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้สองสามปีแล้วครับ สามปีละคนจะติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับ